เคยสงสัยกันไหมครับว่าระหว่างการออกกำลังกายกับการควบคุมอาหารเนี่ยอะไรสำคัญกว่ากันนะครับจริงๆสำหรับผมคิดว่าสำคัญทั้งคู่นะครับเพราะว่าการออกกำลังกายควบคู่กับการควบคุมอาหารเนี่ยมันเป็นพื้นฐานในการมีสุขภาพดี อีกอันนึงที่สำคัญมากสำหรับทั้งการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายนะฮะก็คือการกินโปรตีนให้เพียงพอ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่กินโปรตีนไม่พอ การกินโปรตีนให้เพียงพอเนี่ยนะครับช่วยเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มการเผาผลาญไขมัน ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคบางอย่างด้วยนะครับเช่นโรคความดันโลหิตนะครับมันมีงานวิจัยออกมาเยอะมากเลยว่าการเคลื่อนไหวร่างกายการออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับช่วยทำให้สุขภาพสมองของเราเนี่ยดีไปตลอดชีวิต แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคทางสมอง เช่นโรคความจำเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหากเราเริ่มออกกำลังกายและควบคุมอาหารตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยก็จะดีต่อสมองและร่างกายของเราแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะพาทุกคนไปดูกันว่าเราสามารถบริหาร routine ตั้งแต่การวิ่งการเดินการกินนะฮะระหว่างการทำงานได้ยังไงบ้างนะครับไปติดตามกันต่อใน EP นี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาเตรียมตัวออกจากบ้านไปวิ่งกันนะครับผมมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการเตรียมตัวไปวิ่งมาฝากทุกคนเลยอย่างแรกเลยนะครับช่วงนี้สิ่งที่สำคัญมากเลยคือการเช็คสภาพอากาศนะครับเพราะว่าฝุ่นที่เราเวลาจะไปวิ่งเราจะเจอฝุ่นเนี่ยนะครับ150 120อย่างเงี้ยนะฮะโทษเนี่ยมากกว่าประโยชน์ที่จะได้จากการวิ่งสิเพราะฉะนั้นดังนั้นวันไหนที่เกิดฝุ่นเยอะขึ้นมาเนี่ยนะครับการวิ่ง outdoor เนี่ยจริงๆค่อนข้างอันตรายดังนั้นก็เลยต้องเลือกที่จะวิ่ง indoor แทนพอรู้แล้วว่าจะวิ่งไปที่ไหนนะฮะต่อมาเราก็ตั้งเป้าว่าจะวิ่งสักเท่าไหร่ดีนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยต่ำๆเลยเนี่ยนะครับการออกกำลังกายเนี่ยควรจะออกกำลังกายต่อเนื่องสัก30นาทีนะครับใครอยากวิ่งกี่กิโลนะครับก็ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนได้เลยแต่ผมคิดว่าสำหรับคนที่ยุ่งๆทำงานยุ่งๆเนี่ยนะครับวันหนึ่งสัก5โลถึง7โลเนี่ยโอเคแล้วนะครับวันไหนมีเวลาหน่อยก็สัก10โลก็ได้นะครับทีนี้เวลาเราจะออกไปวิ่งเนี่ยสิ่งที่ต้องมีเลยเนี่ยนะฮะคือ1คือกระบอกน้ำเปล่านะครับอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยเหมือนกับเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะฮะเราก็วิ่งไปเราก็ไม่นึกถึงการดื่มน้ำเนี่ยจริงๆไม่ดีนะครับเพราะว่าเสียเหงื่อเยอะเกินไประหว่างออกกำลังกายโดยเฉพาะประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนมากเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยเกิดแบบความร้อนมันคล้ายๆ heat stroke อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็หลายคนเนี่ย วูบไปเลยนะจากการที่ดื่มน้ำไม่พอนะครับการดื่มน้ำไม่พอเนี่ยถือเป็นอันตรายมากนะครับแล้วของที่จะดื่มนะฮะหลังจากออกกำลังกายนะครับเช่นโปรตีนเชคนะครับเอาไว้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอก็ได้อันนี้จริงๆไปยกเวทไปวิ่งหรืออะไรเงี้ยบางทีไปฟิตเนสเสร็จแล้วก็มาดื่มโปรตีนเชคได้นะครับ ซึ่งจากข้อมูลโดยโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับเขาก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถออกกำลังกายช่วงไหนก็ได้ที่ว่างนะครับแล้วก็ร่างกายมีความพร้อมแต่ว่าหากใครอยากออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยนะครับถ้าจะกินข้าวควรกินก่อนประมาณ2ชั่วโมงแต่ส่วนใหญ่ผมจะเลือกไม่ทานข้าวมากกว่าตอนเช้านะครับ หากใครออกกำลังกายตอนเย็นนะฮะข้อมูลจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนี่ยเขาก็ได้แนะนำว่าให้ออกกำลังกายหลังจากที่ทานอาหารเย็นไปแล้วสัก2ชั่วโมงส่วนเหตุผลที่ผมเลือกออกกำลังกายตอนเช้าก็เป็นเพราะว่าการออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ย มันช่วยทำให้เรารู้สึกดีเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานได้ดีกว่านะครับหลั่งสารเคมีพวกโดพามีนเอนโดรฟินนะฮะจะทำให้รู้สึกกระฉับกระเฉงมีแรงทำงานมากขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆช่วยลดอาการเมื่อยเวลาต้องนั่งทำงานนานๆด้วยนะครับแต่ว่าออกกำลังกายตอนเย็นก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยออกหนักเกินไปก็อาจจะนอนไม่ค่อยหลับได้นะฮะนอกจากนี้เนี่ยจากงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน International Journal of Obesity เนี่ยนะครับเขาก็ยังบอกไว้ด้วยว่าการออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยอาจจะช่วยลดน้ำหนักได้ดีกว่าด้วยนะครับอีกคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยกันก็คือว่าคนออกกำลังกายเนี่ยจำเป็นจะต้องกินพวกโปรตีนเสริมไหมนะฮะต้องอธิบายแบบนี้ก่อนว่าโปรตีนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมกล้ามเนื้อแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับถ้าเราได้รับโปรตีนเพียงพอนะฮะก็จะทำให้เราออกกำลังกายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายมากขึ้นพูดง่ายๆคือว่ามีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันนะฮะผมแนะนำว่าต้องคำนวณโปรตีนที่กินนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราได้รับโปรตีนเพียงพอหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าวันไหนรู้สึกว่า โปรตีนไม่พอเนี่ยนะฮะสิ่งที่ควรจะเสริมก็คือพวกเวย์โปรตีนนั่นเองนะครับโดยการเลือกเวย์โปรตีนที่ดีเนี่ยก็ต้องเลือกจากหลายๆปัจจัยนะครับจริงๆมีเวย์โปรตีนในตลาดเยอะมากนะครับแต่ต้องดูให้ละเอียดนะฮะอันนี้ต้องอ่านฉลากนิดนึงนะครับปัจจัยที่สำคัญอันที่หนึ่งก็คือคุณภาพของโปรตีนเวย์โปรตีนที่ดีเนี่ยควรจะมีโปรตีนที่เหมาะสมอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราควรได้รับโปรตีนที่เพียงพอต่อปริมาณที่ร่างกายต้องการซึ่งเป็นส่วนใหญ่คำนวณคร่าวๆตามน้ำหนักตัวนะครับจริงๆเพศเกี่ยวนิดหน่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาคร่าวๆตามน้ำหนักตัวนะครับถ้าแบรนด์ไหนให้โปรตีนน้อยเนี่ยนะฮะก็แน่นอนนะครับก็จะทำให้ผลดีของการออกกำลังกายเนี่ยน้อยลงไปด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับเราควรจะเลือกเวย์โปรตีนแบบที่มีกรดอะมิโนแบบโซ่กิ่งหรือว่า BCAAS ด้วยนะครับเพราะว่ามันมีความสำคัญต่อการสังเคราะห์โปรตีนของกล้ามเนื้อซึ่งเป็นกระบวนการที่ร่างกายใช้ซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายดังนั้นก่อนเลือกซื้อเวย์โปรตีนเนี่ยผมแนะนำให้เช็คปริมาณโปรตีนที่จะได้รับตอน1เซิร์ฟก่อนนะครับนอกจากจะเช็คปริมาณโปรตีนแล้วเนี่ยนะครับควรเลือกเวย์ที่มีน้ำตาลและสารปรุงแต่งต่ำด้วยเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเราคุยกันบ่อยนะฮะว่าน้ำตาลมีอันตราย ต่อร่างกายเนี่ยในหลากหลายแง่มุมมากนะครับประเด็นที่ 2 คือโปรตีนจากพืชหรือว่าโปรตีนจากสัตว์เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะฮะส่วนตัวผมเปลี่ยนมากินโปรตีนจากพืชนะครับเพราะอย่างที่เคยบอกไปใน EP ที่แล้วนะครับว่าผมเคยเจอปัญหาเรื่องค่ายูริกสูงนะครับแพทย์ก็เลยแนะนำให้กินเวย์โปรตีนที่ทำมาจาก พืชแทนนะฮะเป็นเรียกว่าเป็น plant based นะครับถ้าเป็นพืชออร์แกนิกได้นี่คือยิ่งดีเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาเรื่อง ค่ายูริกสูงเนี่ยผมคิดว่าควรจะกินโปรตีนที่มาจากพืชจะดีกว่านะครับนอกจากนี้เวย์โปรตีนที่มาจากพืชเนี่ยยังให้สารอาหารอื่นๆ ที่ได้มาจากพืชเนี่ยเป็น by-product ไม่ว่าจะเป็นพวก phytonutrient วิตามินแร่ธาตุแล้วก็ antioxidant หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่เคยกิน plant based protein มาก่อนเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเราสามารถกินได้ 2 แบบนะครับกินหลังออกกำลังกายนะฮะอันนี้ก็จะให้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อนะครับหรือบางคนแบ่งกินทีละเล็กละน้อยระหว่างวันนะฮะวิธีนี้จะช่วยทำให้การสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และป้องกันการสลายของกล้ามเนื้อนะครับ แล้วสำคัญมากเลยจะทำให้เรารู้สึกอิ่มด้วย โปรตีนเป็นของที่ทำให้อิ่มที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราไม่อยากกินของจุกจิกระหว่างวันนั่นเองนี่ช่วยเรื่องควบคุมน้ำหนักไปด้วยในตัวเลยนะครับ นอกจากการกิน plant based protein แล้วเนี่ยการเลือกกินอาหารก็สำคัญนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าเราควรจะกินอาหารที่ปรุงน้อยๆนะครับที่เขาเรียกว่าไม่ค่อย process นี่แหละนะฮะเพราะว่าอาหารที่มัน process เยอะๆเนี่ยใส่ผงชูรสเยอะแปรรูปเยอะๆเนี่ยมันอร่อยกว่าก็จริงนะฮะแต่ว่ามันก็จะทำให้เราเกิดโรคต่างๆได้นะครับแล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับและที่สำคัญการกินอาหารรสชาติเค็มจัดเนี่ยก็ไม่ดีก็ทำให้เราเกิดโรคต่างๆมากมายนะครับการกินเค็มมากๆเนี่ยนะครับโรคหนึ่งที่มีความเสี่ยงก็คือโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคไตนั่นเองนะครับจากข้อมูลของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับเพราะว่าประชากรไทยเนี่ยเสี่ยงเป็นโรคไตเรื้อรังสูงถึง 7 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับและโรคไตเนี่ยเป็นเราไม่สนุกเลยนะครับเป็นโรคที่รักษากันยาวนานมากแล้วก็ทรมานด้วยนะฮะและพบว่าประชากรไทยเนี่ย เป็นความดันโลหิตสูงนะฮะกว่า 10 ล้านคนนะครับหรือเรียกได้ว่า 1 ใน 4 ของผู้ใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเจ้าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคที่เป็นจุดเริ่มต้นของอีกหลาย ๆ โรคนะครับเช่นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดต่างๆ พวกนี้นะครับแล้วก็ยังมีงานศึกษาวิจัยอีกนะครับว่าคนที่กินโซเดียมสูงเป็นประจำมีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจแล้วก็เสียชีวิตสูงกว่าคนที่กินโซเดียมในปริมาณที่เหมาะสมนะครับแล้วในงานวิจัยเขายังบอกอีกนะฮะว่าคนไทยเนี่ยมีพฤติกรรมบริโภคเกลือเนี่ยสูงถึง 2 เท่าของที่ปริมาณต้องการนะครับก็จะเห็นได้ว่าการกินอาหารรสจัดเนี่ยเสี่ยงต่อชีวิตของเรามากๆเลยนะครับกินวัน 2 วันก็คงไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้ากินนานๆติดต่อกันเนี่ยนะครับอันนี้เสี่ยงแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนมากิน plant based protein นะครับของ KK นั่นเองนะครับเพราะว่าเขาไม่มีสารปรุงแต่งไม่มีกลิ่นและรสชาตินะครับรวมไปถึงเป็น Pea โปรตีนซึ่งเป็นสูตรปรับลดโซเดียมด้วยนะครับแล้วก็โปรตีนจากพืชออร์แกนิกเนี่ยยังย่อยง่าย และมีโอกาสเกิดปัญหาทางเดินอาหารน้อยกว่าด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวไปทานมื้อเที่ยงก่อนนะครับแล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ